สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกมไวใช้แพนด้าเหมือนเดิมเลย วันนี้ วันนี้วันจันทร์นะเออวันนี้ก็มีทุนอยู่สามพัน นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น bet สักอ่าสิบห้าแล้วกันเอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาห้าสิบ วันนี้มาโหดเลยนะโอเคได้หกสิบเกมจัดไป เรามาลุ้นว่า กี่เกมจะติดนะครับผม นี่รันแรกนะหกสิบเกมดูซิว่าจะติด ในเกมที่เท่าไหร่ อ้าวสามสิบสองเกมติดแล้วครับผม ในเบ็ดห้าสิบนะครับ โอเค แล้วเราไปลุ้นกันเลย หญิงยางสามตัวขาวดำเหมือนเดิมแล้วก็ มาลุ้นกันว่าสิบเกมฟรีสปินจะมีไวล็อกแพนด้ามาสักกี่ตัวนะครับผม อ่า โอเคไปกันเลย อ้าวมาแล้วครับสามตัวนะครับผมไวล็อกแพนด้าตอนนี้ ยังอยู่สามตัวเหมือนเดิม อ่ามาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งครับผม อ่ามาอีกแล้วหนึ่งครับเป็นห้าตัวแล้วครับตอนนี้ ยังห้าตัวอยู่โอ้ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ อ่ามาอีกสองตัวแล้วครับผมเป็นเจ็ดตัวแล้วครับ เจ็ดตัวแล้วเจ็ดตัวแล้ว อืมยังเจ็ดตัวอยู่ไม่มาอีกเลย ยังเจ็ดตัวอยู่นะครับผม โอ้ไม่มาจริงๆเนี่ยเหลืออีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย scatter โอ้โหดูจะมา โอเค run แรกก็จบด้วยที่หนึ่งพันสามร้อยห้านะโอเค เอ้ยก็ยังโอเคขึ้นมาหน่อยนึง เราก็ต้องไปกันต่อสิครับผมรออะไรนะ อ่า แบบลงมาหน่อยอ่ะสามสิบห้าเป็นเคสหน่อย หนึ่งร้อยเกมจัดไป ครับผม ดูซิว่ารอบรันที่สองนี้จะติดกี่เกมติด โอ้มีค้างงี้มีค้างงี้ยังไง หยุดดิ หยุดไหม หยุดเอ้ย อ่า ยี่สิบเกมติดครับผมโอเคเลยรันนี้เบ็ดที่สามสิบห้านะครับผม หญิงหยางสามตัวขาวดำเหมือนเดิม เรามารู้กันว่า สิบเกมฟรีสปินจะได้ไวล็อกแพนด้ามาสักกี่ตัวนะครับผมในเกมนี้รันที่สองจัดไป อ๋อมาดีเลยครับผมสามตัวแรก อ้าวสี่ตัวครับผม อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยแล้วกันนะครับผม กดไลค์เยอะๆนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะ โอเคตอนนี้โอ้ไวล็อกแพนด้ามาเจ็ดตัวแล้วนะครับผม อ่าแปดตัวครับผมบิ๊กบินไปหนึ่งทีครับ อ่ามาหนึ่งตัวครับผมโอเค อ้าวยังไงยังไง mega win ครับผม โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วยังไงครับอือหือ หกพันแปดแปดสี่จุดห้าศูนย์แล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดไหมไม่ติดโอ้ย ตอนนี้ครับเจ็ดพันสี่สี่แปดครับผม อ่า super win ปิดท้ายไปหนึ่งทีครับ รอบนี้ก็จบกันด้วยที่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับผมโอเค ว้าว บวกมา แปดพัน กว่านะเออรอบนี้โอเค ยังไงในรอบนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับมากดไลค์กันเยอะๆนะครับผม ยังไงรอบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันคลิปหน้านะโอเคสวัสดีครับผม